สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะพามาชมนะครับการทาสี นะครับเกี่ยวกับการทาสีนะครับก็คือ ผนังที่เราฉาบแล้วนะครับคือไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า วันขึ้นไปนะครับถึงหนึ่งเดือน นะครับ การที่รอให้มันนานหลายๆวันนะครับก็เพื่อให้ ปูนนะครับมีการก่อตัวได้ดี แต่ถ้าเราก่อฉาบเสร็จ ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่าสองอาทิตย์ ไปทาสี ก็จะทำให้สีมันรุดร่อนได้ไวนะครับ แต่บางทีบางครั้งก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับ บางทีเจ้าของบ้านเขาต้องการแล้วไว นะครับหลังจากเราก่อฉาบเสร็จเรียบร้อย อาจจะประมาณเจ็ดวันอะไรประมาณนี้ครับก็ทาสีแล้ว ปกติเจ็ดวันนี่มันผนังมันก็แห้งหมดครับถ้าพูดตามหลัก แต่ถ้าจะให้มันถูกตามภาคทฤษฎีเขา นะครับก็คือไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าวันขึ้นไปนะครับ ถึงหนึ่งเดือน นะครับการทาสีก็บอกว่ามันจะมีการ ก่อตัวได้ ดีเยี่ยม การทาสีเราต้อง ใช้สีรองพื้นก่อนนะครับคือสีขาว เราจะทาสีไหนก็ช่างครับต้องเอาสีขาวนะครับมารองพื้นก่อน นะครับเพื่อนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดสีไปในตัวนะครับ ถ้าหากเราไม่ทารองพื้น เวลาเราเอาสีจริงลงนะครับอาจจะเป็นสีฟ้าสีชมพูสีควันบุหรี่ต่างๆนานานะครับ จะต้องมีการทาสีรองพื้นก่อน นะครับที่เขานิยมใช้กัน ก็อย่างที่เห็นนี่นะครับนี่คือทาสีขาวรองพื้นก่อน ก่อนจะเอาสีจริงลง ปกติการทาสีครับถ้าหากเป็นบ้านสิบสองต้น ก็คือทาแค่วันเดียวนะครับ ถ้าสามคนนะครับวันเดียวจบ แต่ว่าบ้านหลังนี้ที่ผมกำลังทาสีอยู่นี่ อาจจะทำยากหน่อยหนึ่งเพราะว่า มีการ ติดดาดฟ้าแล้วนะครับ เวลาเราทามันก็อาจจะลำบาก ถ้าหากเป็นบ้านขึ้นใหม่ การทาสีมันก็สะดวกสบายนะครับไม่ต้องกลัว สีไปเปื้อเปื้อนนะครับมันสิ่งอื่นๆ นะครับสังเกตครับก็จะใส่ดาดฟ้าแล้ว เราก็ต้องทาแบบพอประมาณ นะครับส่วนที่เหลือติดติดฝ้านะครับ เราก็เอาสีจริงลงเลยนะครับ ตามตะเข็บตามกรอบต่างๆที่ลูกกลิ้งไปไม่ถึง ก็ต้องใช้เป็นแปรงนะครับแปรงทาเอาสีจริงลงสำเร็จเลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้สีรองพื้น นะครับใช้ลูกกลิ้งมันก็ถือว่า สะดวกสบายนะครับงานงานก็ได้เร็ว แต่ถ้าเป็นงานเหมานะครับงานเหมายิ่งยิ่งสบายเลยนะครับ แต่ถ้าหากทำรายวันบางทีเราก็ ทำให้มันดูสมน้ำสมเนื้อนะครับไม่ใช่ว่าไป ทำ กินแรงกินเงินเขาหลายวันอะไรทำนองนี้นะครับ คือเราก็ต้องทำให้มันสมน้ำสมเนื้อ การทาสีรองพื้นนะครับ คือมันเป็นสีน้ำนะครับ เราไม่ต้องไปผสมน้ำเยอะนะครับมันจะได้ ติดติดได้ดีนะครับถ้าเราผสมน้ำเยอะมันจะ เป็นจางๆนะครับบางทีเราต้องทาถึงสองรอบ แต่ถ้าเราผสมแบบลักษณะที่ผมทำอยู่นี่นะครับ คือสีรองพื้นวิ่งแค่รอบเดียวนะครับ คือทาสีรองพื้นแค่รอบเดียว นะครับรอบเดียว สีจริงก็จะลง มาทาวันนี้ก็มากันสามคนนะครับบ้านสิบสองต้นทำกันสามคน ก็คือวันเดียวนะครับเสร็จเรียบร้อย ว่าการทาด้วยลูกกลิ้งมัน มันจะเร็วนะครับ ก็คือกลิ้งเอากลิ้งเอา หลังจาก สีรองพื้นเสร็จ ก็จะให้อีกคนหนึ่งนะครับในการเก็บขอบ นะครับว่าจะเป็นการเทการทาเสานะครับหรือว่าการทาตัดขอบพวกคานพวกอะไรพวกนี้นะครับ นะครับคือบริเวณคือนั่นแล้วกัน นี่ครับสีจริงจะเป็นแบบนี้ แต่เราก็ ต้องทาตามขอบเสาไว้เหมือนกันนะครับเนี่ย เพราะว่าเสาก็จะลงอีกสีหนึ่งนะครับเป็นสีตัด แต่เราก็เอาสีจริงมามาตัดตรงนี้ก่อน หลังจากเราเอาสีจริงลงผนัง คือเสาก็เอาอีกสีหนึ่ง พอเราเอาสีจริงลงผนังเสร็จเรียบร้อย เราก็หาผ้าเทปนะครับเทปมาปิด ตามแนวเสา นี่ครับเนี่ยจะทาตามขอบไว้ ไม่ว่าจะเป็นขอบเสาขอบหน้าต่าง ของจั่วบุญ นะครับอันนี้คือภายในห้องนะครับ ภายในห้องเก็บมุมเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับ เวลาเดินลูกกลิ้งมันก็ได้ไว ขนาดบ้านเสาสิบสองต้นนะครับทาแค่วันเดียวจบ คือเราทาจากเช้ามาถึงเที่ยงนะครับสีรองพื้น พร้อมกับการเก็บขอบต่างๆนะครับเช้าถึงเที่ยง พอช่วงบ่ายมาเราก็เอาสีจริงลงหมดครับ เราจะเป็นเสาเป็นคานล่าง ทุกสิ่งทุกอย่างการตัดขอบนะครับ เพราะมันจะมีผ้าเทปเป็นตัวช่วยนะครับเรา ตีเต้าครับตีเต้าเซตผ้าเทป นะครับผ้าเทปปิดแล้วก็ทาสีได้ไวครับ ถูเอาถูเอานะครับมันจะได้ไว อันนี้ภายในห้องนะครับอันนี้ห้องนอนอีกหนึ่งห้อง จะมีห้องโถงใหญ่อีกนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเก็บขอบไว้ให้ พอสีจริงลงจะได้ไม่ต้องไป บริเวณริมเสานะครับ ว่าเสาเขาจะทาสีอื่นอีก มันจะได้ดูตัดสวยงาม อันนี้คือทางหลังบ้านนะครับนี่ หลังบ้านก็จะมีหน้าต่างสองช่อง ส่วนแผงนี่ก็เป็นแผงทึบ นะครับด้านหลังตัวนี้เป็นแผงทึบจะมีหน้าต่างด้านข้าง หนึ่งช่อง บริเวณตรงนั้นจะเป็นเก้าต้นนะครับนี่ตรงตรงหน้าต่างหน้าต่างสองช่อง สองช่องจะเป็นบ้านเก้าต้น แล้วก็ต่อมาฝั่งทางนี้อีกนะครับ ต่อมาอีกสามต้น นะครับนี่คือภายในนะครับที่เราเดิน ทาสีขาวสีสีรองพื้นนะครับ ที่เราได้ทาสีรองพื้นไปแล้ว ส่วนสีจริงก็ทาไปบางส่วนนะครับ พอตกใบมาคือเริ่มเลยนะครับ ได้ไวนะครับการทาสี สิบสองต้นทาสามคนวันเดียวจบ งานมันจะช้าตรงมีฝ้านะครับถ้าไม่มีฝ้าในแล้วแต่วัน นะครับแต่ถ้ามีฝ้ามันก็ เสียเวลาตรงเก็บขอบนะครับตรงฝ้า มันจะช้าตรงนั้นครับนิดหนึ่ง แต่จุดอื่นๆคือไม่มีปัญหานะครับงานจะไหลลื่น นะครับอันนี้คือสีจริงนะครับนี่ การทาสีจริงเราก็ทาสองรอบ นะครับคือรอบที่หนึ่งแล้วก็รอบที่สองนะครับสีมันจะออกมาสวย นะครับถ้าทารอบเดียวสีมันยังมองเป็น จางๆอยู่ ถึงเราจะผสมเข้มข้นได้มันก็ยังมองมันจางๆนะครับการลงสีจริงเราต้องลงสองรอบ นะครับมันก็จะสวยงาม อันนี้คือด้านหน้านะครับ เป็นงานที่เป็นงานที่ทำง่ายนะครับทาสีเป็นงานที่ง่ายที่สุด ของงานก่อสร้างทั่วไป นะครับถ้าเป็นงานก่องานฉาบ พวกนี้จะเหนื่อยนะครับ แต่ถ้าทาสีมันก็เหนื่อยแต่ว่ามันง่าย นะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมา รีวิวให้ดูให้ชมกันนะครับเกี่ยวกับงานทาสี ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับผม